มาถึงวัดกาพระนะพระบ้านเดื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมเอาเลย เนี่ยที่ มืดมันดู ว่ามันจะบอกว่าแผ่นเรียบแผ่นอะไรน่ะ ใช้เชื้อราอย่างหนาเนี่ยสองมิลเนี่ย ทำขึ้นไปทำหางแมวขึ้นสะบัดขึ้นก็เป็นเหยียบดำนี่นะ มันจะเป็นสัน สันนี่ใช้ปูนทำ สันนี่ใช้ปูนโปะนั่น ทำศาลาใช้ปูนโปะเขาจะไม่ใช้แบบนี้ เขาจะไม่ใช้ซิงค์แบบนี้ ถ้าสันปูนโปะมันจะสนิทกว่า เนี่ยมืด
นี่นะคะศาลา
นี่เราใช้เชื้อราหน้าอย่างเงี้ยทำ
โอ้ยวันนี้จ่ามากับเราด้วยนะคะโอ้โหเยี่ยม ต่อไปนี้ก็ออกนอกสถานที่ก็จะมีจ่าตลอดเลยเพราะว่าถ้าเราออกเสาร์อาทิตย์ก็จะเจอจ่าเนาะ
<chuckles> ใช่ ตรงกับเสาร์อาทิตย์
อืม โอ้โห อ่ะมาเนี่ย เราจะเดินไปอย่างศาลานู่นนะ ลำไยก็เยอะนะคะสิ มะม่วงก็เยอะ โหต้นนี้ถึงกับค้ำกิ่งเลยนะมืด ฮะ นี่นี่ อืม เตี้ยๆในเขียวเสวยหรือเปล่า อ่ารู้สึกว่ามันแก่หมดแล้วนะเนี่ย
ร่วงมันสุกร่วงเต็มพื้นเลย อันไหนเนี่ยลูกนั้นน่ะ
ฮะ
เนี่ยลูกสุกกัน
ทุกกันเนาะ โอ้โหแก้วขมิ้นนะฮะสิ ป๊าด เนี่ยลูกนี้ก็สุกแล้ว ป๊าดนี่นะ มะม่วงหน้าห้องน้ำนะ อีลุงตุงนังเลยนะสุกหมดเลยป๊าด เห็นแล้ว <laughs> โอ้โหใหญ่มากเลยสิ โอ้โห
สร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว
อืม ฮะ
สร้างมาแล้ว
ช่างมาแล้ว
หากล้องนะ
อ้ายเป็นไงอะ
อ้าวทำไมมันร่วงเต็มพื้นแบบนี้ล่ะ
เนาะมะนาวก็เยอะ อุดมสมบูรณ์อ้าวว่าย
ยังไม่สุก
มันเป็น
แก่แล้ว
ฮะ
นี่อันเนี้ย
หืม
เหลืองแล้วเนี่ยเหลืองครับต้นเนี่ย
นี่เหลืองคาต้นหมดแล้ว
ว้าวดกมาก
แล้วตอนนี้คือมัน
ดกมากมะม่วง
มัน
อืม
เน่าอ่ะ
พันธุ์อะไรพี่เสือ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นนะครับที่วัดบ้านเดือนะครับโอ้
ใช่พันธุ์
อืม
โห
หน้าห้องน้ำแม่
อร่อยตรงนี้แหละ
คงจะหวานมันนะนะ <laughs> ไปเออ เออ เออ เออ
เยอะ
โอ้นี่นะตี อันนี้คือมะม่วงแก้ว เสือเนี่ยมะม่วงเนี่ยน้องเจ้าชอบกิน
เหรอ
มะม่วงแก้วเนี่ย
นี่คือมะม่วงแก้วโบราณเลยใช่ไหม
ใช่ อืมมะม่วงแก้ว
แก้วแท้ๆเลยในลูกนี้กำลังน่ากินเนี่ย
เนี่ย เนี่ยลูกนี้กำลังแบบ
กำลังเหลืองๆพอดีเลยนี่
เนาะอืม แต่กินมะม่วงมากท้องอืด
ตอนนั้นเรามาทำตรงนั้นเนาะ
นี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ทีนี้พอ
หลังคาสีเขียวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่า อ่า ครับ อืม อืม
ไม่มาแล้ว
<chuckles> ได้ข่าวไอ้นั่นมั้งเปล่า ที่ไปอยู่
พระปางนาคปก
อ่ะนี่นะคะ นี่นะ โอ้
แล้วมันเป็นโรงกันเลย
นี่
ตรงเนี้ยมันจะมีฐานเดิมคือ
อืม
แม่ราตรีในแกฝันว่า
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
พ่อปฏิบัติธรรม
อืม
ก็เลยเดินมาดูว่ามันมีจริงไหมแล้วสรุปแล้วมันมีจริง
อืม
ว่าเป็นเป็นฐานที่นั่งปฏิบัติธรรม ก็เลยได้มาหรือแล้วอันนี้ทำแล้วทำ
อืม
อันนี้ทำใหม่
ทำใหม่
อืม
เมื่อก่อนมันเป็นเหมือนดินเป็นอิฐบล็อกก่อไว้นานแล้วแต่สมัยไหนก็ไม่รู้
เหมือนแบบตั้งแต่สมัยโบราณโบราณตั้งแต่เมื่อก่อน
อืม
แต่ตอนนี้งดงามแล้ว
อืม
อืม เป็นความฝันของแม่ราตรี
มาเห็นตรงนี้นึกถึงวันบวงสรวงนะ
พื้นที่ตรงนี้แต่ว่าอลังการงานสร้าง
ใช่
ทำแบบโอ้โห
<chuckles>
กางเต็นท์ไปถึงนี่
ตอนบวงสรวงใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ ใครได้ดูภาพเดี๋ยวจะปล่อยภาพให้ดูอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูคลิปนะ
เออ
ช่องอนุวัตร
เดี๋ยวจะมี คลิปวันบวงสรวง โอ้สวยงาม
สวยงามสวยงาม
นะ
พื้นก็เป็นสีเขียวนะ
อันเนี้ย มันมันไม่เป็นทรงไทย
อืม
แต่คือเราต้องการเป็นทรงไทย
อืม
คือพอดีสื่อสารก็ไม่เข้าใจเราไม่ให้มีดั้งตัวเนี้ย ครับ เดี๋ยวเอาออกแล้วก็มันสามารถจะลงลงมาได้อีก พอลงมาได้ปุ๊บหลังคาก็จะเทก็จะพันอย่างนี้
อืม
พอพันนี้ปุ๊บ
อืม
เราก็ไอ้ไม้ที่ลุงบอกอะคือตีตัวนี้ตัวนี้ที่เนี่ย ปุ๊บก็จะเป็นทรงไทย
อืม อืม
แต่อย่างเงี้ยมันมันไม่เด่น
อืม
ถ้าสวยไหมมันก็โอเค แต่ว่ามันยังไม่ไม่ไม่ได้ใช่อย่างเจตนาเจ้าภาพเขาอยากจะได้
ไม่ใช่ อืม
แก้เนาะแก้
นี่เรามาแก้ทรงกันนี่นะคะสิ
ก็คือที่ แล้วก็เดี๋ยว
นี่นะคะ
อะไรที่มาทำตรงนี้ได้ก็มาทำเขาจะทำตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้คือศาลาทรงไทย
อืม
แล้วก็
นี่นะคะวันนี้เรามาเราก็มาแก้นี่นะคะแก้ทรงหลังคา
โชคชัย
ที่มัน
ไอเกาหลีไอ้นี่
อ่าเป็นแบบนี้นะคะมันไม่มัน
ใส่ย้อยใส่ย้อย
ย้อย
ไม่ใช่นะคะที่
ย้อยใส่ย้อย
ย้อยมาทั่ว
อืม
เอาวันย้อยลงมา
สมัยนั้นเป็นเป็นย้อยไปทั่ว
อืม
เมื่อก่อนมันไม่สูงขนาดนี้หรอกก็คือเทศบาลเนี่ยเขามาเก็บเก็บส่วนหนึ่งเก็บไม่ได้มันจะหล่นลงไปทับทับเรา
โอ้ทำทำหน้าแล้ว
อืมนี่นะคะ
เราไม่ได้ช่วยเขาเลย
อืมนะคะตีป่าแล้วก็เอาเหล็กลงนะคะตี
จะมาชื่นชมกับความสวยงาม
เออเอาเหล็กลง
อ่าเห็นอะไรด้านหลังที่เป็น สวนผักตอนนี้ก็ทำนา ที่เราเคยไปซื้อผักถึงกลางสวนเขาน่ะ
อืมเมื่อก่อนก็จะเป็นกะหล่ำปีนะ
อ่าเป็นไร่กะหล่ำปลีถั่วฝักยาวคะน้า
นะคะ อืม
ตอนนี้ก็นะ ทำนาตาม
ตั้งวะ
นี่นะคะ
ฤดูกาลไปก่อน
ตั้งนั่งร้านเหรอ
อืมนี่นะอืม
ตั้งนั่งร้านขึ้นถอดด้านบนเนาะเดี๋ยว
อืมอืม
ทีมช่างลุยนะ
อืม
มาแล้ว
เนี่ยมาเปลี่ยนทรงหลังคานะให้มันสวยกว่าเดิมนะ แล้วมันไม่ใช่จริงๆนะหลังคานี่มันไม่สวยนะ
อืม
มองไปมันไม่ได้เลย
อันนี้เป็นหลังคาที่แบบมันมันมันบานออกเนาะนะฮะ
อืม
มันไม่ม
อ่ะนี่นะ
ีความอ่อนช้อยนะฮะถ้าพูดกันง่ายๆเนาะ
อืมใช่ไอ้นี่ก็เหมือนกันเหมือนว่าหลังคาจะบินไปแล้วอะ
อืม
อืม
ต้องเพิ่มให้เกิดความ
ค่ะ จะบินไปแล้วก็นึกถึงสมัยที่เรามางานบวงสรวงเนาะ
สวยงาม
โอ้โห
ของทรงไทยมาก
นี่นะ
เนี่ยสร้าง
อืม
ลองรอดูนะฮะว่า
การยึดย้อนความ
ลุงช่างนะฮะ
เห็นลูกตรงย้อนความ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิ
ที่เรา ที่เรื่องเรา
ก็
อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองวันเนาะ
ใช่ สวัสดีนะคะ
แบบ แบบ